สวัสดีครับพี่น้องบอกกับเฮาเลาะเล่นกินคือเอาครับผมสวัสดีตอนเย็นวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนพศสองพันห้าร้อยสิบแปดนะครับผมก่อนออกพรรษานะครับ ตอนนี้มี สี่สิบเอ็ด คิวนะครับผมตัวที่ขีดนี่คือเพิ่นเคลียร์เรียบร้อยนะครับ จัดการให้เรียบร้อยนะครับผมสำหรับครูบาอาจารย์ท่านใดที่ท่านเคลียร์นะครับผมทางไกลเด้อครับย่านบ่ท่านนะครับผม อ่าสิ้นเดือนก็น่าจะเคลียร์ได้นะครับผม กับประมาณนั้นนะครับมื้อนี้ก็ขอบคุณทั้งอ่า ทางสีเมืองใหม่นะครับผม ตอนนี้ก็ประกอบแต่ว่าเคลียร์เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้จะเฮ็ดเพิ่มนะครับผมเพราะว่าออเดอร์มันเหลือบ่หลายแล้วนะครับ เพื่อมีงานหน้าบ้านนำนะครับผม นี่ครับหกหุ่นก็เหลือประมาณนี้นะครับ ของสีเมืองใหม่น่ะจะสองโลโลหนึ่ง โลหนึ่งนะครับผมแล้วก็ ของอ่า ของอันน้องค่ายอีกโลหนึ่งนะครับผมหกหุ่นนะครับแล้วก็ มีดอนมดแดงนะครับบังไฟดอก สามบังนะครับผม <laughs> นี่นะครับปัญหายามฝนครับผม เดี๋ยวก็ได้เก็บเพชรแกงนะครับทอนิ้วตัวนี้จะเป็นแบบธรรมดานะครับ เหลือแค่สองสี่หกแปดสิบ สิบเจ็ดบังนะครับผม บังละหนึ่งเจ็ดศูนย์นะครับผม เอา แบบธรรมดาครับ แบบบ่ทำลายตัวเองนะครับผม แบบทำลายก็มีให้อยู่นะครับยังท่านได้ประกอบนะครับ ประมาณ อยู่หันประมาณหกโลเจ็ดโลนะครับผม ทอนิ้วก็ออกไปเรื่อยๆนะครับผมเฮ็ดสิบหกโลตอนนี้ก็เหลืออยู่ ประมาณแปดเก้าโลนะครับผมก็ขอบคุณครูบาอาจารย์ เอฟ ซี ที่สนับสนุนนะครับผมทางไกลกะสิ้นเดือนนะครับผมกะเคลียร์กันนะครับเดี๋ยวเราเล่นกินจะจัดการให้นะครับผม มื้อนี้ก็เดี๋ยวจะประกอบงานให้เพิ่นนะครับเพิ่นเคลียร์มาสามเจ้าก็จะ สั่งใหม่แล้วก็เคลียร์เลยนะครับมื้อนี้ก็ มื้ออื่นก็จัดการให้นะครับผม เดินทางนะครับครับพี่เทพอัดไว้มื้อนี้ก็ประมาณห้าโลนะครับเพราะว่าเฮ็ดหลายอย่างนะครับ ตัวนี้ก็ประมาณห้าโลนะครับเดี๋ยวจะประกอบมื้อแลงนี่นะครับผมแล้วก็เหลือพี่ครับผม พี่ พี่นะครับผม ต้องเอาให้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะบ่ทันนะครับผมใกล้แล้วนะครับผมเอาฝากนะครับผมขอบคุณทุกออเดอร์นะครับ ที่สนับสนุนล้อเล่นกินนะครับ ปีนี้ก็ยิ่งยาวมากนะครับ ตีสองช่องนะครับผม มาตรฐานครับ